สวัสดีค่ะทุกคนตามที่สัญญากันเอาไว้นะคะ ว่าวันนี้จะมาสอนวิธีทำเทมเป้ วันนี้จะมาสอนแบบสองวิธีเลยนะคะ วิธีแรกแบบบนนะคะ จะต้องใช้เป็นถุงพลาสติกนะคะ รูปทรงอะไรก็ได้ แล้วก็เจาะรูเพื่อให้อากาศออกนะคะ ส่วนแบบล่างที่ปานกำลังกัดอยู่เนี่ย ก็คือใช้ทัพเพอร์แวร์ที่มีกล่องเป็นฝาปิด หรือว่าใช้ถาดสองอันประกบกันก็ได้นะคะ ฉบับของคนขี้เกียจนะคะ น้องก็จะฟูๆอันดับแรกเราต้องแช่ถั่วนะคะ ก่อนที่จะแช่เราต้องล้างให้สะอาดเอากากออกให้มากที่สุดเท่าที่จะได้นะคะ แล้วก็แช่ทิ้งไว้เลยค่ะ อันนี้สำคัญสูตรของปานก็คือต้องเกินสองวันนะคะ สามวันน่ะกำลังดี ไม่ต้องใช้น้ำส้มสายชูเลย ไม่เคยใช้น้ำส้มสายชูเลยนะคะ พอแช่แล้วล้างให้สะอาดเสร็จแล้วก็ไปต้ม สามสิบ นาทีนะคะ จนน้ำเดือดนะคะ ถั่วเหลืองที่ต้มแล้วก็ยังจะมีลักษณะแข็งอยู่นะคะ ไม่เหมือนถั่วประเภทอื่น ถั่วเหลืองจะทำง่ายที่สุดนะคะ เดี๋ยวเชื้อราเขาจะทำปฏิกิริยาให้มันนุ่มขึ้นมาเองค่ะ เสร็จแล้วเราต้องเอาขึ้นมาพักไว้นะคะ ให้ถั่วเอาความร้อนออกจากถั่วให้หมด แล้วก็ให้ถั่วแห้งเนี่ยรู้สึกว่าจับแล้วไม่ติดมือค่ะ ใช้มือจับก็ได้นะคะ จะได้รู้สึก แล้วก็เอาเศษกากออกให้มาก ออกให้หมดเลยค่ะ ไม่ใช่ให้มาก จากนั้นก็โรยหัวเชื้อรา แล้วก็คลุกให้ทั่วเลยนะคะ ลองสังเกตดูนะคะ อันไหนที่ยังไม่ได้โดนหัวเชื้อ น้องจะเป็นสีเหลืองเนาะ แต่ถ้าโดนหัวเชื้อเนี่ย น้องก็จะเหมือนจะมีขาวผงแป้งเคลือบอย่างเงี้ยนะคะ เราจะสังเกตได้ค่ะ หัวเชื้อไม่ต้องใช้เยอะค่ะ คลุกๆไปเลย เสร็จแล้วนะคะ ปานก็จะเอาวางกระจายกระจายในถาด หรือทัพเพอร์แวร์ก็ลองกะดูนะคะ ให้ความสูงเนี่ยไม่เกินประมาณสี่เซน อืม น้องจะได้งอกเนี่ย แล้วก็เอาฝาถาดอีกอันนึงปิด อันนี้คือบอกแล้วฉบับคนขี้เกียจ ขี้เกียจเจาะรู ขี้เกียจทำอะไรทั้งสิ้นก็เอาวางใส่ฝาไว้ มันก็งอกเองเนี่ย น้องประมาณ สามสิบ ชั่วโมงอะค่ะ ก็รอจนถึงพรุ่งนี้น้องก็จะฟูฟ่องเลย แล้วก็อันนี้เป็นวิธีที่บอกก็คือใช้ถุงพลาสติกนะคะ จะต้องเจาะรู ข้อที่ควรระวัง ต้องเจาะรูอ่ะ ไม่ให้ถี่เกินไป แล้วก็ไม่ให้ห่างเกินไปนะคะ ประมาณสองเซนนะคะ เจาะให้ทั่วเลยประมาณสองเซน และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องอัดให้แน่น ไม่ให้มีอากาศข้างในเลยนะคะ อันนี้สำคัญ อัด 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 อัดเข้าไปเลย เพราะว่าถ้ามีอากาศมันก็จะมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปได้นะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะทุกคน สี่สิบถึงสี่สิบห้า ชั่วโมง ไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงบอกแล้ว สดๆกำลังอร่อยเลย อันนี้ขอฝากหน่อยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่บ้านทำขายเองนะคะ เป็นเทมเป้ชิพ ทานง่ายมาก ทุกคนที่ได้ลองติดใจกันทุกคนเลยนะคะ สำหรับคนที่ทานไม่ได้ อันนี้เป็นสูตรที่บานคิดค้นเองนะคะ ประโยชน์เทียบเท่ากันได้เลยค่ะ โปรตีนก็เท่ากัน วันนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ